นำพี่น้องท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิงอีสาน ประวัติบาทตำนานเมืองในคลิปนี้ขอหยิบยกเอาเรื่องราว ของแม่น้ำมูล มาบอกเล่าเว้าถึงความเป็นมาสู่พี่น้องฟังกันครับ แม่น้ำมูลเป็นแม่น้ำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีความยาวถึง641กิโลเมตรพื้นที่ลุ่มแม่น้ำมีมากกว่า 71,061 ตารางกิโลเมตร ปัจจุบันชื่อของแม่น้ำสายนี้สะกดด้วยม่อมาสระอูล่อลิงส่วนแต่เดิมนั้นชาวบ้านในท้องถิ่นใส่คำสะกดด้วยม่อมาสระอูและกะนอหนู ซึ่งเป็นภาษาถิ่นหมายถึงสิ่งมีค่าน่าหวงแหนเป็นมรดกของบรรพบุรุษสั่งสมเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน แต่ทางราชการได้กำหนดภาษาราชการตามเสียงเอิ่นเสียงเรียกโดยสะกดคำว่ามูลด้วยม่อมาสระอูล่อลิง แม่น้ำมูลมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาสันกำแพง ในเขตอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับ ระหว่างเขาวงกับเขาละมังในแถบเทือกเขาดงพญาเย็น ที่ปัจจุบันอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วไหลลงมาทางทิศตะวันออก สู่อำเภอคอนบุรีเอิ่นว่าหุบป่ากักซึ่งมีความยาวประมาณ10 กิโลเมตรแล้วได้ขยายโตของลำน้ำขึ้นเป็นลำแม่น้ำมูล ไหลผ่านอำเภอคอนบุรีอำเภอโชคชัย อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอโนนสูงอำเภอพิมายอำเภอประทาย อำเภอชุมพวงอำเภอลำทะเมนชัยอำเภอเมืองย่าง ซึ่งอยู่ในเขตของโคราช แล้วก็ผ่านลงมาทางอำเภอสตึกอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ จากนั้นก็ไหลเอื่อยผ่านลงไปในเขตของอำเภอชุมพลบุรีอำเภอท่าตูมอำเภอรัตนบุรี ซึ่งเป็นเขตของจังหวัดสุรินทร์ ผ่านลงไปพุ่นละครับฮอดอำเภอราศีสไลยอำเภอเมืองอำเภอกันทราลม ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ จากนั้น ก็ไหลไปบรรจบกับแม่น้ำซีตรงบริเวณบ้านขอนไม้ยูงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบล แล้วไหลผ่านอำเภอเมืองอุบล อำเภอพิบูลมังสาหาร จากนั้นก็ไหลลงแม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลตรงสุดปลายภูเขาพนมดงรัก มีความยาวทั้งหมด726 กิโลเมตร ลำน้ำสาขาฝั่งซ้ายที่สำคัญก็ได้แก่ลำตะคองลำพะเพิง ลำเชียงไกรลำปลายมาด ลำดมใหญ่ลำดมน้อย ลำสะแทดลำน้ำเสียวลำเซบายแล้วก็ลำมุ่นน้อย ลำน้ำสาขาฝั่งขวาที่สำคัญก็ได้แก่ลำแสะลำมาดลำชีลำห้วยทับท่านลำห้วยขยุงลำดมใหญ่และก็ลำดมน้อยเป็นต้น ซึ่งใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรเป็นส่วนใหญ่สองฝั่งกับเป็นที่ราบน้ำท่วมถึงซึ่งมีพื้นที่ถึง 71,061 ตารางกิโลเมตรคิดเป็นร้อยละ 13.6 ของพื้นที่ลุ่มน้ำทั้งประเทศ ครอบคลุมพื้นที่10จังหวัดในภาคอีสานตอนล่างแล้วก็บางส่วนของภาคอีสานตอนกลาง ปริมาณน้ำไหลลงสู่แม่น้ำโขงเฉลี่ย 26,655 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ทั้งนี้แม่น้ำมูลก็ยังมีเขื่อนสำคัญในลุ่มน้ำอีกหลายหม่องหลายบ่อนครับ บ่ว่าสิเป็นเขื่อนมูลบน ซึ่งอยู่ที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาเขื่อนพิมายอยู่ทางอำเภอพิมายโคราช เขื่อนราศีสไลยก็อยู่ บริเวณอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษเขื่อนสิรินธรก็ตั้งอยู่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบล เขื่อนปากมูลก็ตั้งอยู่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ลำน้ำสาขาอื่นๆของแม่น้ำมูลก็จะมีลำดาบลำคอย ลำมันแค่ ลำน้ำปักลำจมูกฉีกลำช่องโค้ลำคั่งลำน้ำจืดลำเข้ม ลำลึกลำทับผ้าลำเซบกลำเสียวใหญ่ ลำเสียวหน่อยห้วยสำราญห้วยตาไม้ห้วยกวง ทั้งนี้กะยังมีเรื่องเล่า ตำนานเกี่ยวกับแม่น้ำมูล ซึ่งในตำนานได้กล่าวไว้ว่าแม่น้ำมูลนั้นธนมูลนาคเป็นผู้สร้างหรือว่าผู้เฮ็ดให้เกิดให้มีแม่น้ำแห่งนี้ว่าซั่น เรื่องเล่านั้นได้กล่าวไว้ว่าในอดีตกาลนานมาแล้วมีนาคสองโต เพิ่นเป็นมิตรสหายกันอยู่ทางพุ่นล่ะครับหนองประแสพูนฝากฟังทางแถวเวียดนามต่อประเทศจีนพุ่นล่ะครับ นาคตัวหนึ่งชื่อพินทโยนกวติ เป็นใหญ่อยู่ทางหัวหนอง อีกตัวหนึ่งชื่อธนมูลนาคผู้นี้ก็เป็นใหญ่อยู่ท้ายหนองซึ่งมีชีวนาคผู้เป็นหลานนี่อยู่นำ นาคทั้งสองได้ให้ความสัตย์หรือว่าสัญญาต่อกันและกันไว้ว่า หากว่ามีสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งมาตกตายที่หัวหนองก็ดีตกตายที่ท้ายหนองก็ดี เฮาทั้งสองสิต้องแบ่งเอาเนื้อสัตว์นั้นๆปันกันเพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิต ทั้งนี้ทั้งสองก็ได้ตั้งชีวยนาค ผู้เป็นหลานให้เป็นสักขีพยานในสัทธคำมั่นสัญญา เมื่อนาคทั้งสองได้ให้สัตย์ปฏิญาณแก่กันดังนั้นแล้ว ต่างก็กลับไปสู่ที่อยู่ของตน อยู่ต่อมามื้อหนึ่งมีช้างสารตัวหนึ่งได้ตกถึงที่ตายยังท้ายหนองนาค ธนมูลนาคจึงได้เอาเนื้อช้างนั้นมาแบ่งออกเป็นสองกองสองพูดแล้วนำไปให้พินทโยนกวตินาคพูดหนึ่ง อีกพูดหนึ่งตัวเองกะเก็บไว้อยู่ไว้กินเอง อยู่ต่อมาอีก 2-3 มื้อก็ได้มีเม่นมาตกที่หมายถึงที่ตายที่ทางหัวหนอง พินทโยนกวตินะก็เอาเนื้อเม่นนั่น แบ่งออกเป็นสองพูด แล้วก็นำไปส่งให้ธนมูลนาคพูดหนึ่ง ธนมูลนาคกินเนื้อเม่นบ่พอสิอิ่มแต่ว่าได้สังเกตเห็นขนเม่นยาวเป็นศอกก็บังเกิดความลังเลสงสัยว่าขนใหญ่ๆเป็นหยังเนื้อจังหน่อยแท้ จังมีความขุ่นเคืองในจิตในใจขึ้นมา แล้วนำเอาขนเหม็นไปหาชีวยนาคผู้เป็นหลาน แล้วให้ชีวนาคนี่ได้พิจารณาเบิ่งพร้อมกับกล่าวขึ้นว่า คำสัตย์ปฏิญาณของเฮากับพินทโยนกวตินาคนั่นเห็นสิขาดสะบั้นลงแล้วล่ะ เมื่อตอนที่เฮาได้สร้างสารมาเป็นอาหารเฮาก็แบ่งออกเป็นสองพูดสองกองให้ทอๆกัน เฮาได้ให้พินทโยนกวตินะพูดหนึ่ง เอาไว้กินพูดหนึ่งแต่พออิ่ม ขนาดสร้างตัวใหญ่ๆขนก็ยังพอปานนั้น แต่อันนี้พินทโยนกวติแบ่งมาให้เฮานี่น้อยนิดนิดเดียวทั้งที่เส้นขนนี่ใหญ่ยาวเป็นศอก เหตุใดพินทโยนกวติจังให้เนื้อแก่เฮาหน่อยจังสี่ เฮานี่กินบ่อิ่มท้องเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นาคทั้งสองก็เกิดทะเลาะวิวาท กัดกันในหนองอยู่เป็นประจำเป็นเหตุให้น้ำขุ่นไปทั่วหนองสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในหนองนั้นก็พากันดาวดินสิ้นใจด้วยความเดือดร้อนของนาคทั้งสองที่ทะเลาะกัน เทวดาที่เป็นใหญ่อยู่หม่องนั้นได้เข้ามาว่ากล่าวตักเตือนและก็ห้ามปรามแต่นาคทั้งสองก็บ่เชื่อฟัง เทวดาก็จังได้นำความขึ้นไปกราบทูลให้พระอินทร์ทรงหูทรงทราบ พระอินทร์ได้ทราบเรื่องทราบเหตุนั้น ก็จังได้ให้ท้าววิสุกรรมเทวบุตรมาขับไล่นาคทั้งสองให้หนีออกจากหนองประแส เมื่อนาคทั้งสองได้ยินคำบอกคำไล่จังสั่นกะฝัดเวียงหนีออกจากหนองไป ด้วยการใส่อกแถกแหกแผ่นดิน จนลึกเป็นคลอง ชีวายนาคผู้เป็นหลานเห็นจังสั่นก็ได้คุยควักโดยใส่เอิกแหกออกไปคือกัน คลองที่เกิดจากอกของนาคที่แถกแหกแผ่นดินจังกลายเป็นแม่น้ำเอิ่นว่าอุรังคณทีชาวโลกเอิ่นแม่น้ำที่นาคพากันใส่อกแถกแหกแหวกแผ่นดินนั่น ว่าแม่น้ำอู พินทโยนกวตินาคได้คุยควักใส่อกแถกแหกแผ่นดินออกไปทางเชียงใหม่จนกลายเป็นแม่น้ำพิงและเมืองโยนกวตินคร ตามสื่อของนาคตัวนั้น ส่วนธนมูลนาคได้ใส่เอิกแหกแถกแผ่นดินออกเป็นแม่น้ำขึ้นมาทางเมืองกุรุนทนครแม่น้ำแห่งนี้จึงได้กลายเป็นแม่น้ำมูลนาทีหรือว่าแม่น้ำมูลตามสื่อของนาคนั้น ครับอันนี้คือตำนานเรื่องเล่าความเป็นไปเป็นมาของแม่น้ำมูลไปบุญได้หยิบยกมาบอกมาเล่าสู่พี่น้องฟังในด้านภูมิศาสตร์แล้วก็ในด้านตำนานความเป็นไปเป็นมาของแม่น้ำสายนี้ เมื่อได้หยิบมาบอกมาเล่าเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลาพาจากฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ